เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ หก รุ่นรถมือสองกินน้ำมันมากที่สุด สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ การซื้อรถยนต์มือสองนะครับจะช่วยให้ประหยัดเงินในกระเป๋าได้ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมือสองที่ขึ้นชื่อว่ากินน้ำมันมากที่สุดในตลาดแล้วแล้วก็ไม่แน่นะครับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจะต้องจ่ายค่าน้ำมันมากกว่าค่างวดรถเสียอีก แล้วมันจะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง Cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ Toyota Fortuner โฉมแรก Toyota Fortuner โฉมแรกหรือ Gen หนึ่งนะครับ ยังคงถือว่าเป็นรถยอดนิยมในตลาดมือสองนะครับ อันจะเห็นได้จากราคาขายต่อนะครับ ที่ยังแข็งแรงแบบสุดๆ รถสภาพดีบางคันนะครับ ยังมีราคาทะลุ สี่แสน กันเลยทีเดียว แต่รู้หรือไม่ว่า Fortuner โฉมแรกนะครับ ถือว่ากินน้ำมันอย่างโหดเลยนะครับผม โดยเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ที่มีอัตราบริโภคน้ำมันราว เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวครับ Mitsubishi G-Wagon Mitsubishi G-Wagon นะครับ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่มาก่อน Pajero Sport ในปัจจุบันนะครับ แต่ด้วยรูปลักษณ์นะครับที่เหมาะกับสายลุย ก็ยังเป็นรถที่หลายคนนะครับ ยังคงหาซื้อมาเล่นกันอยู่ แต่ก็ต้องมาแลกด้วยอัตราสิ้นเปลืองราวๆ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรต่อลิตรเช่นเดียวกันครับ ต่อให้ขับทางไกลก็ยังถือว่ากินดุอยู่ดีครับ Mitsubishi Space Wagon แม้ว่า Mitsubishi Space Wagon นะครับจะใช้เครื่องยนต์แบบสี่สูบขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ แต่ด้วยขนาดตัวถังนะครับที่ใหญ่โตมีน้ำหนักมาก ส่งผลให้อัตราสิ้นเปลืองดีสุดทำได้ราวๆ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น แต่นั่นก็แลกมาด้วยรูปลักษณ์ที่ยังคงสวยงามน่าใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ Nissan Teana เจ สามสิบเอ็ด นิสสันเทียน่านะครับโฉมแรกติดตั้งเครื่องยนต์แบบ วี หก ขนาด สองจุดสาม ลิตร ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่ความเงียบและความนุ่มนวลนะครับ แต่หากพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองแล้วเราก็รถคันนี้นะครับกินน้ำมันในระดับ ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ และต่อให้ขับขี่ทางไกลนะครับ ก็ยากที่จะเห็นอัตราสิ้นเปลือง สอง หลักอยู่ดีครับ Ford Escape หรือ Mazda Tribute นะครับ Ford Escape และ Mazda Tribute นะครับ ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่พัฒนาขึ้นมาบนพื้นฐานเดียวกันนะครับ ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่การขับขี่ที่เหนือกว่า เอส ยู วี ในยุคนั้น แต่ก็แลกมาด้วยเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ที่กินน้ำมันดุเดือดแบบสุดๆ ด้วยตัวเลขเฉลี่ยราวๆ ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น และต่อให้ขยับไปเล่นรุ่นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดสาม ลิตรแล้วแล้วก็โดยเรี่ยวแรงที่น้อยกว่านะครับทำให้อัตราสิ้นเปลืองไม่ดีไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับ Honda Accord สามจุดศูนย์ วี หก จี เจ็ด Honda Accord Generation ที่ เจ็ด นะครับ มีเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร มาเป็นทางเลือกสำหรับคนที่รักความแรงนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยการบริโภคน้ำมันแบบจุกๆ อยู่ที่ราวๆ ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวครับ เหล่านี้นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของรถมือสองนะครับที่ขึ้นชื่อว่ากินน้ำมันแบบสุดๆ หากใครอยากลองแนะนำรถรุ่นอื่นที่กินน้ำมันไม่แพ้รายชื่อเหล่านี้มาแล้วนะครับ ก็ลองแชร์ความคิดเห็นหรือแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ